5 ขนมไทยที่ได้รับความนิยมทั่วโลก เคยสงสัยไหมว่าทำไมขนมไทยเหล่านี้ถึงโด่งดังไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เพราะเรื่องราวและประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำ วันนี้เราจะพาไปย้อนรอยความอร่อยระดับสากล พร้อมเกร็ดความรู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่เมนูธรรมดาแต่เป็นขนมที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก เมื่อศิลปินดังอย่างมิลลิ ขึ้นโชว์บนเวที Coachella แล้วกินข้าวเหนียวมะม่วงทำให้เกิดกระแส Mango Sticky Rice Fever จนยอดขายพุ่งกระฉูดในต่างประเทศ ตัวขนมมีความลงตัวของข้าวเหนียวมูนที่หอมหวานมัน และความเปรี้ยวอมหวานของมะม่วงน้ำดอกไม้สุกทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมและสดชื่น 2. ขนมครก ขนมครกเป็นหนึ่งในสตรีทฟู้ดที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักรสชาติหวานมันเค็มลงตัว และความหอมจากกะทิและแป้งข้าวเจ้า ตัวขนมมีความกรอบนอกนุ่มใน และปัจจุบันยังมีการใส่ไส้หลากหลายเพื่อเพิ่มรสชาติ เช่นข้าวโพด ฟักทอง หรือแม้แต่ต้นหอมซอย 3. ขนมเบื้อง ขนมเบื้องมีต้นกำเนิดตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยได้รับอิทธิพลจากขนมของอินเดีย ก่อนจะถูกปรับปรุงให้มีไส้หวานและเค็มแบบไทยๆ ที่มีฝอยทองและกุ้งแห้งทำให้ได้รสชาติที่หลากหลาย และสัมผัสที่กรุบกรอบ เป็นหนึ่งในขนมที่ต้องลองเมื่อมาเที่ยวเมืองไทย 4. ฝอยทอง ฝอยทองเป็นขนมมงคลที่สวยงามดั่งทองคำและมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เพราะเป็นหนึ่งในตระกูลขนมที่ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกส โดยท้าวทองกีบม้า หรือมาดามมารีกีมาราชินีแห่งขนมไทย เป็นผู้ประยุกต์คิดค้นขึ้นมาในช่วงสมัยอยุธยา มีรสชาติหวานหอมจากไข่แดงและน้ำตาล ปัจจุบันฝอยทองยังถูกนำมาใช้เป็นท็อปปิ้งในเมนูเบเกอรี่และของหวานต่างๆ เช่น เค้กและไอศกรีมเพื่อเพิ่มรสชาติและความสวยงาม 5. ลูกชุบ ด้วยสีสันสดใสและรูปร่างที่เหมือนผักผลไม้จำลองทำให้ลูกชุบได้รับความนิยม ในฐานะขนมที่สวยงาม และมีศิลปะ เนื้อขนมทำจากถั่วเขียวเลาะเปลือกบดละเอียด ผสมกับกะทิและน้ำตาล มีรสชาติหอมหวาน และเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้จักมากขึ้น เมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมทำให้ชาวต่างชาติเริ่มค้นหาและสนใจในขนมชิ้นเล็กๆ ที่ต้องใช้ความประณีตในการทำ
แล้วคุณล่ะ ชื่นชอบขนมไทยชนิดไหนมากที่สุด หรืออยากให้เราพาไปเจาะลึกเรื่องราวของขนมอะไรอีกบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย